เบิ่งน้องแมวเฮาย้าน น้องแมวเฮาย้านกระติกน้ำ พี่น้อง น้องแมวเราตื่นตกใจกระติกน้ำร้อนพี่น้อง ดู ซื้อกระติกน้ำร้อนมาใหม่พี่น้อง ตื่นตกใจกระติกน้ำ จ้องว่าเสียงอะไรมาจากไหน พู้นน่ะ ก็เว้าเป็นสิว่าติ อันนั้นมันคืออะไร อันนี้มันคืออีหยัง สิว่าติ พู้น ตอนตื่นตกใจ นั่งเฝ้า งงสงสัย เอ๊ะ นั่นมันคืออะไร เอ๊ะ นี่มันเสียงอะไรมาจากไหน สงสัยพี่น้อง สงสัยอะไรนางงาม นางงามและจ้องพี่น้อง สงสัยสิ่งของที่มีเสียงดังอยู่ตรงหน้า จุกกู จุกกู ที่มันดากม้วนพือวือเนาะ พุ้น นางงามและสงสัยพี่น้อง นั่น ว่าเสียงมันเบาลงแล้ว มันร้อนแล้ว มันจะตัดไฟแล้ว กระติกน้ำร้อนพี่น้อง ซื้อมาใหม่ จะชงกาแฟให้น้องแมวกินก่อนพี่น้อง พี่น้อง น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ปุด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  น้องมะมุกจ้องใหญ่เลย จ้องใหญ่เลย พี่น้อง แมวขี้สงสัย เห็นไหม หายไปไหนเสียงนั้นน่ะ หายไปไหนเสียงนั้นน่ะ พี่วีแพ่แว่เนาะ เบิ่งดู ขี้สงสัยอะไรยังไง ไปเปิดชง <laughs> แม่จะไปจับมันใช่ไหม มันตกใจกระโดด แม่จะลูบหัวนะ มันตกใจไอ้นั่นอยู่แล้วอะ ดูดิ ดูมอง มองไม่หยุดเลยนะตัวนั้นอะ โอ้ย ที่มันปึกแต่เนาะ มาปึกหลายแต่เนาะ นางงามลูกเอ้ย พูดนะ ดับไฟก่อน วันนี้น้องมะมุกของเรากินเปลี่ยนเมนูอาหารพี่น้อง กินอาหารเหลว หนูกินอาหารเหลวนะคะ วันนี้ นี่ครึ่งซองนะพี่น้อง คุณแม่เทออกครึ่งซอง ซองนี้กี่กรัม เทออกให้ครึ่งซองพี่น้อง จะกินหมดหรือเปล่า น้องมะมุกของเราจะกินหมดหรือเปล่าคะ กลัวจะไม่หมดครึ่งหนึ่งอะดิ กินให้หมดนะลูก ลุ้นกันค่ะ ลูกจะกินหรือเปล่านะคะ นั่นเงือกเทเลอแล้วบัดนี้ นาน ไม่หมด นี่ กินทิ้งกินขว้าง มาแล้ว มุก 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 มา อ่ะ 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 ขอบคุณสักคำก็ไม่มี มาเร็ว กินเสร็จสลัดตูดไปเลย ถ้วยก็ไม่ล้าง จานก็ไม่ล้างนี่ มาถ้วยละ เอาถ้วยไปล้าง อันนี้ มุก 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 อันนี้เร็ว นี่เร็ว อันนี้เร็ว นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง กินแล้วก็จะเปิดอาดลาด หรือว่าปวดขี้ลูก ขอบคุณค่ะก่อนสิคะ ไหนมาขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ให้คุณแม่ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ นะคะ อวยพรให้แม่ด้วย เร็ว อวยพรด้วย เบิ่งพี่น้อง เปิดประตู จนว่ามุ้งลวดคุณแม่หลวมหมดแล้วนี่ นี่ อันนี้เพิ่นเปิดจนหลวมหมดแล้ว ปวดฉี่ให้ใดนอ หาทางออกแล้ว คุณแม่จะเปิดให้อะ ไปขี้นะลูกนะ แล้วค่อยมานอน ไปเร็ว กินเสร็จก็ปวดฉี่ท่านตัวคุณนาย ที่มีอีหยังพี่น้อง เบิ่ง เหงือกเทะเลออยู่ทางนอก ไปไหนอ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมะมุกนำแน่ คือเขาปวดฉี่แล้วพี่น้อง เขาไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ